Vega and Tarek ผมกับเขาบนดาวชื่อรัก บทที่สิบ รุกคืบ นาวินกับพานีค่อยๆหันกลับมาหน้าตาเหยเก เพราะรู้ว่าล่วงล้ำเข้ามาในบ้านคนอื่นโดยไม่ได้ขออนุญาต ชายชราหน้าเสี้ยมแก้มตอบ ขอบตาลึก ผมสีดอกเลา เจ้าของเสียงเมื่อครู่ ยิ้มโชว์ไรฟันสีกระดำกระด่าง คล้ายคนเคี้ยวหมากเป็นประจำ สองคนมองหน้ากัน แล้วเป็นนาวินที่ออกหน้ายกมือไหว้กิริยาอ่อนช้อย ขอโทษฮะ คุณลุง ที่นี่สวยมาก พวกเราสองคนมาสำรวจเกาะ ก็เลยเผลอเดินเข้ามาฮะ ชายชรามองชายหนุ่มตรงหน้า แล้วรีบบอก ไม่ต้องขอโทษหรอกหนู ลุงเป็นแค่คนสวน ส่วนเจ้าของบ้านน่ะอยู่ด้านใน แต่เราถือวิสาสะเข้ามาฮะ นาวินแบ่งรับแบ่งสู้ ผิดกับพานีที่สอดถามด้วยความอยากรู้ ว่าแต่ทำไมมีบ้านสวยขนาดนี้บนเกาะได้ล่ะฮะ นี่ นี่ ถามละลาบละล้วงน่ะ นาวินหันมาปราม ไม่เป็นไรหรอก คุณคงเป็นคนของบริษัทที่จะมาซื้อเกาะใช่ไหม สองคนพยักหน้าพร้อมกัน ชายชราจึงยิ้มบาง แล้วคลายข้อข้องใจ บ้านแทบไม่มีใครมาพักตั้งแต่คุณธีไปเรียนต่อที่อังกฤษ คุณท่านก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ถึงได้คิดจะขายเกาะนี้ไงครับ ชายชราตอบพร้อมมองชายหนุ่มตรงหน้าไม่วางตา นาวินใจหายวาบ ยามได้ยินชื่อลูกชายเจ้าของบ้านที่ช่างพ้องกันอย่างบังเอิญกับอดีตคนรัก สังหรณ์ใจแปลกๆ ว่าเคยได้ยินบิดาของชายหนุ่มมีเกาะส่วนตัวอยู่ทางภาคใต้ แต่ไม่น่าใช่ฝั่งอ่าวไทยมั้ง คงไม่ใช่หรอกนะ ไม่น่าบังเอิญขนาดนั้น ชายหนุ่มตั้งหลักแต่ยังไม่ทันได้ไขข้อสงสัย เสียงคุ้นเคยก็ดังแทรกขึ้น และมันทำให้ใจหายวาบ ยินดีต้อนรับสู่บ้านฉัน เสียงนั้นเป็นใครไปไม่ได้ นาวินหันขวับมา ตาเบิกค้าง แล้วหลุดชื่อชายหนุ่มคล้ายละเมอ ที่ มันคือกับดักหัวใจที่เขากำลังพลัดหลงเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวใช่หรือไม่ นาวินหันหลังก้าวออกมาทันทีที่รู้ว่าเจ้าของบ้านหลังใหญ่คือใคร ถึงแม้ไม่ใช่ของทีโดยตรง แต่มันก็มีเงาน่ากลัวครอบคลุมอยู่ เงาของคนใจร้ายที่ชื่ออาคมชาญวนิช คนที่ทำให้เขาเกือบตาย เพราะความรักที่มีต่อลูกชายของเขา นาวินควรต้องหนีไปให้ไกล ไปให้พ้นจากชายคาอาณาเขตของผู้ชายคนนั้นโดยเร็ว ก่อนที่เขาจะขาดอากาศหายใจ เพราะความหวาดกลัวที่ซุกซ่อนอยู่ เดี๋ยวพี่วิน พานีตะโกนเรียก หันรีหันขวาง มองสองหนุ่มสลับกัน ไปก่อนนะพี่ที พี่วินเดินไปรีบๆนู่นแล้ว พี่วินรอด้วย ทีพยักพเยิดก่อนจะก้าวลงบันไดตามติด แต่ชายชราโผล่พรวดออกมายืนขวาง อะไรครับลุง ธีชะงักเมื่อเห็นสีหน้าขึงขังของอีกฝ่าย ถ้าไม่มีอะไรผมจะไปตามเธอ คุณคนนี้ใช่ไหมครับ ที่ดึงดูดคุณธีให้กลับมาที่นี่ ชายหนุ่มหยุดเดิน หันกลับมามองแล้วพยักหน้า ลุงก็รู้อยู่แล้วนี่ รู้สิครับ แต่คุณท่านไม่รู้ ธีหรี่ตานึกรู้ความในในคำพูด แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาแม้แต่จะคิด เพราะเป็นห่วงนาวินมากกว่า พอจะก้าวเดิน ชายชรากลับปิดประตูรั้วแล้วยืนขวางไว้ อย่าไปเลยนะคุณธี ทำไมล่ะ ชายหนุ่มฮึดฮัด แต่เห็นท่าทางเอาจริงของชายชรา ก็ได้แต่ถามกลับน้ำเสียงหงุดหงิด ลุงอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของผมได้ไหม เดี๋ยวก็กลับมาเอง คุณรอที่นี่ดีกว่าเชื่อลุง ธีเลิกคิ้วสีหน้างุนงง แต่ชายชราไม่รอให้ถาม กลับเดินหายลับไปทางป่ารกทึบด้านหลังสวนน้ำตก ทันทีที่กลับมายังบังกะโล พบลุงมวลมายืนรอด้วยความกระวนกระวายอยู่ก่อน นาวินเดินนำพานีเข้ามา และพบว่าสัมภาระถูกนำมาวางหน้าห้อง โดยมีภรรยาของลุงมวลนั่งรออยู่บนระเบียง สองคนหยุดยืนมองหน้ากัน แล้วเป็นนาวินที่ขึ้นบันไดบ้าน จ้องกระเป๋าเสื้อผ้าตัวเองสลับกับหญิงชราที่น่าเครียดอยู่ นี่มันอะไรกันฮะป้าลุง ดูท่าว่าฝนจะตกหนัก เราต้องอพยพขึ้นไปนอนบนเขากันแล้วคืนนี้ ลุงบอกเสียงดังมาจากด้านล่าง ส่วนป้าพยักหน้ายืนยันคำพูดของลุงมวลแข็งขัน ใช่ใช่ กลัวคลื่นลมทะเลมันแรง เดี๋ยวจะพัดมาถึงบังกะโลเอา ปกติฝั่งนี้มันบังพายุไม่ใช่เหรอฮะ พานีแย้ง ทำไมต้องอพยพด้วยล่ะ นั่นสิ นาวินหยิบกระเป๋าขึ้นมาสะพายด้วยความงุนงง พยากรณ์อากาศล่วงหน้าก็ไม่มีเตือนเลยนะฮะ เขาไม่ได้เตรียมเครื่องนอนอื่นใด นอกจากกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียว เพราะรู้อยู่แล้วว่าบนเกาะมีบังกะโลอยู่ ลุงมวลเงยหน้ามองฟ้า แล้วได้แต่ส่ายหน้าหนักใจ จะเอาอะไรกับฟ้าดินอากาศล่ะหนู ชาวทะเลอย่างเรานี่สิรู้ดีที่สุด ป้าถอนใจแล้วหันไปคุยกับลุงต่อ ไปเหอะพ่อ เดี๋ยวเอาไอ้หนูอีหนูขึ้นเขาไม่ทัน พูดจบป้าก็เดินนำไปก่อน ลุงมวลรีรอกำลังจะเดินตามแต่พานีเรียกไป เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วพวกเราล่ะฮะ พานีแย้งอีกหน ให้เราไปด้วยนะ สาวมาดทอมบอยสีหน้าร้อนรนพอๆกับนาวินที่ทำตัวไม่ถูก สะพายกระเป๋าตามลงมาสมทบแล้วสะกิด พี่จำได้ว่านีชอบพกเต็นท์มาด้วยไม่ใช่หรอ พอนอนสักสองคนไหม เออจริง ลืมได้ไง พานีดีดนิ้วเปาะ ปกติ เตรียมพร้อมเสมอสำหรับค้างคืนเวลาท่องเที่ยวที่ใดก็ตาม แต่นี่มาทำงาน เต็นท์อุปกรณ์เครื่องนอนจำเป็นจึงถูกดึงออกจากกระเป๋า แล้วแทนที่ด้วยแบบแปลน แฟ้มงาน และเอกสารปึกใหญ่ เฮ้ย ลืม ไม่ได้เอามา พานีเสียงอ่อยสีหน้าเหยเก นาวินถึงกับหน้าเสีย หันไปขอความช่วยเหลือจากชายชรา แต่ลุงมวลกลับตะโกนทักทายใครบางคนเสียก่อน ทำให้ทั้งสองต้องมองตาม พี่โชค เจ้าของชื่อหันขวับมา ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน คือชายชราคนสวนบ้านทีนั่นเอง สองคนถึงกับหน้าเสีย เมื่อลุงโชคเดินเข้ามาทัก ว่าไง จะอพยพกันแล้วเหรอ อย่าขึ้นไปบนเขาเลยอันตราย ไปนอนที่บ้านใหญ่เหอะ ไม่ได้หรอกเป็นห่วงบ้าน ลุงมวลตอบเสียงเครียด แม่ไอ้หนูไอ้หนูมันกลัวไม่อยากไปไกลบ้าน แต่บนนั้นทั้งยุงทั้งทากอันตรายจะตาย ลุงโชคไม่วายแย้ง แล้วนักท่องเที่ยวคนอื่นอีกล่ะ พาไปฝากพวกบนเขากันหมดแล้ว เหลือแต่คุณสองคนนี่แหละที่มาช้าเลยไม่มีที่นอน สองคนฟังแล้วมองหน้ากันเลิกลัก พานีหน้าซีดเหมือนจะร้องไห้ แต่ลุงมวลหาทางออกให้แทน เอางี้ดีกว่า ข้าฝากหนูสองคนนี้ไปค้างที่บ้านเนินเขาแทนได้ไหม ตอนนี้ที่นี่เครื่องนอนอะไรไม่มี น่าเป็นห่วง แต่เราไม่รบกวนฮะ นาวินแบ่งรับแบ่งสู้ ได้ได้สิ ลุงโชคกับตกปากรับคำน้ำเสียงยินดี คุณทีจะได้ไม่เหงา มีเพื่อนรุ่นเดียวกันมาอยู่เป็นเพื่อน ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ไม่รบกวน นาวินปฏิเสธแทบจะทันที แต่พานีพยักหน้ารับคำเช่นกัน ไป ไปฮะ ขอบคุณมากนะลุง พานียิ้มกว้าง แล้วหันมาหานาวิน ไปเหอะพี่วิน ดีกว่าไปนอนกลางดินกินกลางทรายตั้งเยอะ แถมมีพี่ทีอยู่ด้วยหายห่วง หายห่วงเหรอ ต้องบอกว่าน่าห่วงมากกว่า นาวินได้แต่นึกในใจพูดไม่ออก เมื่อพานีขอบอกขอบใจลุงทั้งสอง แล้วดึงมือให้ตามลุงโชคไป ถึงแม้จะอิดออด แต่พอฝนเริ่มลงเม็ด นาวินก็ได้แต่เดินตามไปแต่โดยดี อย่างน้อยมีพานีอยู่ คงผ่านพ้นคืนนี้ได้ไม่น่าห่วงมากนัก กาแฟแก้วที่สอง หมดลงไปพร้อมความร้อนรุ่มในหัวใจที่เบาบางลง หล่อนไม่เคยอิจฉาอะไรในตัวน้องมากมายเท่าครั้งนั้น ที่นาวินครอบครองหัวใจของผู้ชายที่หล่อนรัก รู้ว่าความรักบังคับกันไม่ได้ แต่ถึงรู้ก็ยังอยากได้แม้จะไม่มีหวังก็ตาม เพียงแค่เขาขอร้อง หล่อนก็พร้อมจะช่วยทั้งที่ใจเจ็บ บางทีก็อยากให้นาวินคืนดีกับอดีตคนรักให้รู้แล้วรู้รอดไป เพื่อจะได้ผิดหวัง แต่หล่อนทำไม่ได้หรอก และไม่น่าแนะนำให้ทั้งสองคนรู้จักกันตั้งแต่แรกเลย แค่คิดก็ยังเจ็บ เมื่อนึกถึงเสี้ยววินาทีแรกที่ทั้งสองเจอกันทุกครั้ง นี่พึกเพื่อนพี่เอง มีนรยาดันตัวน้องมายืนเคียงข้าง แล้วแนะนำให้รู้จักกัน พึกนิ่งไปครู่หนึ่ง ถึงยิ้มกว้างโชว์ลักยิ้มคู่มาเป็นเอกลักษณ์ สายตากรุ้มกิ่มจ้องนาวินไม่วางตา ยินดีที่รู้จักฮะ คุณ เรียกพี่พึกก็ได้ครับ ชายหนุ่มตอบหน้าแดงก่ำ ลูบท้ายทอยแก้เก้อ น้องวินน่ารักมากเลยอะ ให้พี่พาชมมหาลัยดีไหม จะดีเหรอฮะ ผมไม่เกรงใจนะ โธ่อย่าเกรงใจเลย พี่ยินดีรับใช้น้องวินอยู่แล้วน่ะ เห็นสองคนคุยกันอย่างร่าเริง มีนรยาถึงกับกลืนน้ำลายฝืดเฝือ จุกในอกขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ สังหรณ์ใจทันทีว่ารักของหล่อนคงไม่มีวันเป็นจริงไปได้ เพราะพึกมีท่าทีแสดงออกเปิดเผยขนาดนั้น ชายหนุ่มทอดถอนใจ มองหยาดฝนนอกหน้าต่างแล้วน้ำตาคลอ ขนาดฝนตกพายุกำลังมา เขายังไม่มีแก่ใจห่วงใย ยังอยากให้หล่อนไปตามหา ไม่ใช่ไม่ห่วงน้อง แต่เพียงเศษเสี้ยวของความห่วงใย พึกจะมีให้บ้างไม่ได้เชียวเหรอ รอนานไหมคะ มีนรยาเหลียวมอง พอเห็นว่าคือใคร ก็ลุกขึ้นยิ้มบางเอ่ย ไม่นานค่ะ คุณ จอมทัพค่ะ เป็นพนักงานฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของพัฒนาหิรัญ หล่อนแนะนำตัวแล้วยิ้มเหยเก ต้องขอโทษจริงๆที่ให้คุณมาที่บริษัท พอดีว่า ฉันรู้ค่ะ มีนรยาตอบแล้วนั่งลงตามเดิม แต่ฉันสงสัยว่าเขาใช้ให้พนักงานของบริษัทมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ค่ะ จอมทัพหน้าเสีย ไม่รู้จะตอบอย่างไรได้ ได้แต่พยักหน้า น่าสมเพช มีนรยายิ้มเยาะ อีกฝ่ายสีหน้าอึกอักก่อนจะไขข้อข้องใจตามคำสั่งที่ส่งตรงมาจากอังกฤษ พอดีดิฉันสนิทกับพี่วิน บอสก็เลยอยากให้จัดการธุระให้ แต่อาจทำให้เสียเวลาคุณ ไม่เป็นไร มีนรยายิ้มเหนื่อยๆ ที่จริงน้องฉันไปทำงานให้บริษัท ก็น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง ไม่น่าจะมีปัญหาถึงกับต้องไปตามกันเลยนะ โทรศัพท์มือถือก็มี โทรถามก็ได้นี่ มันจะไม่มีปัญหา ถ้าเกาะนั้นไม่เป็นของชาญวณิชกรุ๊ป จอมทัพตอบเสียงอ่อย เมื่อเห็นสายตามินรยามีคำถามก็เล่าต่อ บอสเพิ่งทราบก็เลยร้อนใจ และตอนนี้ติดต่อพี่วินไม่ได้ ยิ่งอารมณ์เสียใหญ่เลย ทำยังกันเล่นขายของ จะซื้อเกาะทำโครงการต่อจากใครเขาไม่รู้เลยเหรอ มินรยาถอนใจเหนื่อยหน่าย หล่อนรู้ดีว่าพึกร้อนรนขนาดนี้เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นกับตาว่าศัตรูหัวใจกลับมา ในขณะที่จอมทัพนั่งเกรงทำตัวไม่ถูก หล่อนไม่เข้าใจปัญหาของเจ้านายเท่าไหร่นัก แต่พอเห็นสีหน้าตกใจของเพื่อนเจ้านาย ก็นึกสังหรณ์ เพราะเคยได้ยินพานีพูดถึงเรื่องรักสามเศร้าสมัยมหาวิทยาลัย ดิฉันก็ไม่ทราบ แต่บริษัทแค่ดำเนินการติดต่อซื้อขาย ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นทางการ บอสคงไม่คิดว่าจะมีปัญหา พอติดต่อพี่วินไม่ได้ก็เลยโมโหใหญ่เลย จะกลับมาซะให้ได้ ชาญวนิช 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 มีรยาทวนคำ แล้วถอนใจบ่นออกมาโดยไม่เก็บงำ พึกจะไร้สาระไปถึงไหน ถ้ารู้แต่แรกว่าเกาะนั้นเป็นของพวกนั้น ก็ไม่น่าส่งวินไปนี่ ดิฉันก็แค่รับคำสั่งมาไม่ทราบเหมือนกันค่ะ งั้นฉันไม่ไป พูดจบมีรยาก็สะพายกระเป๋าลุกขึ้น แล้วหันมาบอกเจ้านายคุณด้วยนะ ว่าฉันมีธุระจะไปญี่ปุ่นคืนนี้ แต่คุณไม่ห่วงคุณวินเลยเหรอคะ จอมทัพพลูลมหายใจอึดอัด แล้ววิ่งตามมาดักทัน ก่อนที่มีรยาจะผลักประตูคอฟฟี่ช็อปออกไป ช่วยฉันด้วยเถอะนะคะ ฉันเตรียมตัวไว้แล้ว ติดต่อรถตู้ไว้ให้แล้วด้วย ฉันไว้ใจน้อง แล้วก็รู้นิสัยดีกว่าใคร วินไม่ได้ไปที่นั่นคนเดียว ยังมีน้องอีกคนไปด้วย ไม่มีวันเกิดเรื่องเสื่อมเสียใดๆได้หรอก พึกก็จินตนาการเวอร์ไป ก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่ว่า จอมทัพอ้อมแอม หลบสายตาคมของเพื่อนเจ้านาย เจ้านายสั่งก็ต้องทำตามสินะ ค่ะ บ้าอำนาจ ไม่เปลี่ยนเลย ฉันไม่ใช่ลูกจ้างเขาคงไม่ต้องกลัวหรอก ส่วนคุณก็ไม่ต้องไป แค่บอกเขาว่าฉันไปไม่ได้ก็จบ มีนรยาพูลมหายใจหนักหน่วง จ้องหน้าอีกฝ่าย จ้องหน้าอีกฝ่ายที่เหมือนจะเจือนลง คงกลัวเจ้านายเสร็จเต็มประดา แต่หล่อนไม่กลัวนี่ ไม่มีวันช่วยเรื่องบ้าบอนี้หรอก เพราะรู้ว่าเป้าหมายพึกห่วงที่แท้ก็คือหึงถ่านไฟเก่าของน้องมากกว่า เอาตามนี้ บอกเขาก็แล้วกัน ว่าฉันต้องตามกรวีไปทำงานที่ญี่ปุ่นคืนนี้ คงไปตามน้องไม่ได้ ถ้าเขาร้อนรนนักก็ให้กลับมาตามเอง แต่เธอเป็นน้องคุณนะ ก็ใช่นะสิ แต่นาวินไม่ใช่เด็กแล้ว และฉันก็ไว้ใจน้องมากกว่า แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ มีนรยาชะงักไปครู่ แล้วก้าวฉับๆออกไปทันที มิใยที่จอมทัพจะมองตามตาละห้อย แล้วบ่นพึมพำอย่างรู้ชะตากรรมตัวเอง ว่าคงจะโดนเจ้านายด่าในไม่ช้า เฮ้อ เป็นลูกน้องชาวบ้านนี่มันอึดอัดจริงเว้ย